สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในการเปลี่ยนถ่านไดสตาร์ทของ Toyota Camry acv สามสิบ นะครับ จากคลิปที่แล้วมาเนี่ยจะเป็น ของ Camry เหมือนกันนะครับ เป็น acv สามสิบ แต่เป็นไดลูกใหญ่ที่เป็นไดทดนะครับ ไดทดลูกใหญ่ ผมเรียกเขาว่าเป็นไดทดแบบ โลหะนะครับ ตัวนี้เป็นไดทดแบบเฟืองพลาสติกนะครับ เฟืองเฟืองพลาสติกจะเป็นไดลูกเล็กนะครับสำหรับตัว Camry acv สามสิบ นะครับ ไดลูกนี้จะเห็นอยู่ในตัว สี่สิบ ด้วยนะฮะ acv สี่สิบ นะครับ แล้วก็ บาง บางครั้งเราก็จะไปเห็นอยู่ใน ตัว Toyota Wish นะครับ Toyota Wish นะครับ เครื่อง สอง เอ แซด หรือว่าเครื่อง หนึ่ง เอ แซด ก็ ก็มีนะครับ คือ มันจะมีใส่ทั้งไดลูกเล็กและลูกใหญ่นะครับ ลูกลูกใหญ่ก็ผมรีวิวไปแล้วนะ คราวนี้จะมารีวิวลูกเล็กดูนะครับ อาการของเขาคือ สตาร์ทแล้วเงียบนะครับ มันจะดังแป๊กแป๊กนะฮะ แล้วก็เงียบนะครับ ซึ่ง ถ้าเรา ใช้รถ โดยที่ไม่สังเกตมันเนี่ย ก่อนที่มันจะเป็นเนี่ยมันจะมีเสียง ของตัวไดสตาร์ทนะครับ คือมันจะ หมุนได้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่สำหรับเครื่องยนต์นะครับ นั่นก็เป็นอาการบ่งบอกสำหรับ ไดสตาร์ทมันมีปัญหานะครับ การทำงานของไดสตาร์ทเนี่ยจะทำงานครั้งเดียวนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดเครื่องแล้วจะไม่มีการทำงานต่อไปนะครับ จะ ผลักภาระให้กับตัวของไดชาร์จในการทำหน้าที่ ในการผลิตกระแสไฟเพื่อเลี้ยงในระบบ ครับ หลังจากที่เราถอดไดสตาร์ทออกมารูปร่างหน้าตามันจะไม่เหมือนกับไดสตาร์ท ลูกใหญ่นะครับ ที่ผมเคยรีวิวเห็นไหมฮะ ลูกนี้จะเป็นลูกเล็กลงนะ เฟืองเขาจะเป็นเฟืองพลาสติกนะ แต่ว่าก็ยังขับเคลื่อนข้างในเฟืองที่เป็น ตัวหนอนที่สามตัวเนี่ยยังเป็นโลหะอยู่นะครับ คือผสมผสานระหว่างเฟืองโลหะและก็เฟืองพลาสติก เฟือง รอบของไดสตาร์ทที่เป็นเฟืองใหญ่เนี่ยจะเป็นเฟืองพลาสติกนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสเสียหายได้นะครับ ถ้าเกิด มันขาด พวกจระบีหรือว่าขาดสารหล่อลื่นนะครับ มันก็จะทำให้เฟืองเนี่ยรูดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนของ ลูกใหญ่เนี่ยจะเป็นเฟืองโลหะทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นเฟืองขับแล้วก็เฟืองตามนะครับอันนี้มัน ออกแบบมาก็ผมก็งงเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้ผมโดยความคิดส่วนตัวนะครับ เฟืองไดสตาร์ทลูกเล็กเนี่ยจะมี การทำงานที่เงียบกว่านะเพราะว่ามีพลาสติกซับเสียง ในการหมุนของตัวไดสตาร์ทนะครับ อันดับสองตามผมคิดอีกนะครับก็คือทำให้อะไหล่เนี่ยมันเสียหายเพื่อจะทำที่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าบริษัทอะไหล่เนี่ย ถ้าทำเป็นแบบเฟืองโลหะมาเนี่ยมันเสียยากนะครับฉะนั้นก็ทำเป็นแบบเฟืองพลาสติกซะนะครับมันก็จะถึงเวลาในการเสียแล้วก็ถึงเวลาในการขายอะไหล่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้โดยความคิดส่วนตัวนะครับ ถูกผิดยังไงก็ คอมเมนต์มานะครับ เลยนะครับเตรียมเครื่องมือนะครับก็คือ สกุไลแฉกนะครับหรือไขควงแฉกเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็คีมทางนะเพื่อจะถางปิ้นตัวล็อกของตัว ตัวทุ่นมันนะทุ่นมันเอาพูดง่ายๆแล้วก็ ตัว ที เบอร์แปดนะครับเพื่อจะถอด ตัว ยึด ตูดไดสตาร์ทออกนะหลังจากที่ถอดออกเพื่อนๆจะเห็นนะฮะเห็นไหมครับมี เศษของตัวถ่านไดสตาร์ทเนี่ยเยอะมากเลยนะ นั่นก็แปลว่าถ่านมัน มันสึกหรอมันหมด นะ มันก็จะไปค้างอยู่ข้างในนะครับ เวลาเราสตาร์ทเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับนั่นคือ เอ่อ สิ่งที่เราจะต้อง เปลี่ยนตัวถ่านไดสตาร์ทออกไปเกตตัวถ่านแปลงถ่านไดสตาร์ทเห็นไหมครับมันหมดไปเลยนะครับนั่นมัน ทำให้เวลาเราสตาร์ทไฟเนี่ยเราสตาร์ทเราบิดกุญแจหรือว่าเรากด push start เนี่ย สัญญาณไฟที่เข้ามาที่ตัว Automatic Start เนี่ย มันจะไม่ครบกาวนะครับเพราะว่าตัว Automatic Start เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการครบวงจรของถ่านด้วยนะครับเพราะว่า ขดลวดของ Automatic ไดสตาร์ทเนี่ยจะมีสอง สองชุดนะครับชุดหนึ่งจะลงกาวที่ ตัวของ Automatic ไดสตาร์ทแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยจะไปลงกาวที่ตัวของ แปลงถ่านด้วยนะครับมันก็จะทำงานเดี๋ยววันหลังผมจะมา รีวิว Automatic ไดสตาร์ทนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไปต่อยอดอย่างอื่นได้ด้วยนะครับตัวไดสตาร์ทเนี่ยมันจะทำงานครั้งเดียวเหมือนผมที่อธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะครับคือเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ย มันจะดึงไฟจาก แบตเตอรี่นะนะแล้วก็ Automatic ไดสตาร์ทเนี่ยมันก็จะเข้าไปหลักที่มีสายไฟออกมาเห็นไหมครับแล้วมันก็จะเชื่อมต่อสายไฟไปลง ที่หัวคอมของตัวโรเตอร์ก็คือทุ่นไดสตาร์ทนะครับ ตัวของ สเตเตอร์ก็คือเปลือกไดเปลือกไดสตาร์ทเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็ก ถาวรนะครับส่วนของตัวทุ่นหรือตัวสเตเตอร์เนี่ยจะเป็นแม่เหล็กชั่วคราวนะครับเมื่อมีการบิดไดสตาร์ทปุ๊บเนี่ยมันจะมีไฟ เข้ามาที่ถ่านไดสตาร์ทนะครับ ถ่านไดสตาร์ทเนี่ยก็จะลงไปที่หัวคอมของทุ่นไดสตาร์ทนะครับเมื่อมันครบวงจรเนี่ยตัวทุ่นไดสตาร์ทเนี่ยมันก็จะสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ อาจจะเป็นขั้วเหนือหรือขั้วใต้ก็แล้วแต่นะครับ ว่าโรงงานเขาผลิตมายังไงนะครับส่วนตัวของ สเตเตอร์หรือว่าเปลือกไดสตาร์ทเนี่ยมันมีแม่เหล็กถาวรอยู่แล้วนะครับ เมื่อมีไฟเข้ามาปุ๊บมันสร้างสนามแม่เหล็กชั่วคราวขึ้นมาตัดกับสนามแม่เหล็กถาวรมันก็จะทำให้ตัวไดสตาร์ทเกิดการ ถีบตัวหรือว่าหมุนนะครับหมุนของทุ่นไดสตาร์ท ประกอบกับตัวทุ่นไดสตาร์ทเนี่ยมันก็จะต่อไปยังตัวเฟืองทดไดสตาร์ทนะครับ อาจจะเป็นการเพิ่มกำลังของตัวไดสตาร์ทเพื่อจะไปผลัก ตัว flywheel ของเครื่องยนต์นะครับตัว flywheel เมื่อมันหมุนเนี่ยมันก็จะเชื่อม ตัว flywheel เนี่ยมันถูกน็อตยึดไฟน็อตยึด flywheel ไปติดกับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เมื่อเพลาข้อเหวี่ยงหมุนลูกสูบก็จะทำงานแล้วก็จะครบ cycle นะครบวงจรของมันนะมันก็จะทำให้เครื่องยนต์ติดเครื่องขึ้นมาได้นั่นคือการทำงานของ ตัวไดสตาร์ทนะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนถ่านไดสตาร์ทนะถ่านไดสตาร์ทจะมีสองลักษณะนะครับ ถ้า ผมมีโอกาสผมจะรีวิวแบบเปลี่ยนเฉพาะถ่านให้ดูเลยนะครับก็จะ save เงินของเพื่อนๆลงไปอีกนะครับแต่ว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับซองถ่านซึ่งเวลาผม ตอนนี้ช่วงนี้งานมันเยอะนะครับผมก็เลย ใช้เป็นแบบตัวซองถ่านนะครับตัวซองถ่านกับตัวถ่านเนี่ยมันจะแยกกันนะครับมันสามารถ แยกเปลี่ยนออกไปได้อีกนะครับแต่ถ้าเรา มีเวลาเราก็เปลี่ยนแค่ถ่านนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนถ่านมันก็จะต้องใช้เทคนิคนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนทั้งซองถ่านคือ จับใส่ได้เลยนะมันเร็วดีด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้กิ๊บล็อกตัวทุ่นไดสตาร์ทเข้ากับตัวเปลือก หลังของ ตัวไดสตาร์ทเสร็จนะครับ เราก็จะต้องขันน็อต ให้มันแน่นนะครับ ตรงน็อตที่ยึดตัว เป็นที่อยู่ของเปลือกหลังของไดสตาร์ทเนี่ยมันจะมีลูกปืนเนี่ยมันจะน็อต น็อตเบอร์แปดนะครับ อันนี้ก็ต้องขันให้แน่น แล้วก็มาหลักของตัว automatic ไดสตาร์ทเนี่ยครับ ตัวลูกเล็กๆนะครับไดสตาร์ทเพื่อนๆจะมองเห็นว่ามันจะมีสองลูกนะครับ ลูกใหญ่คือตัวตัวทุ่นที่มันหมุนนะตัวเล็กเนี่ย มันจะเป็น automatic ไดสตาร์ทนะครับ เวลาเราสตาร์ท บิดกุญแจนะครับ แทนค่าด้วย เอส ที นะครับ คือ start เนี่ยมันจะมีไฟวิ่งเข้ามาเนี่ยในขดลวดของ Automatic ไดสตาร์ทเนี่ยมันจะมีขดลวดอยู่สอง สองขดลวดนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ มันจะทำหน้าที่ลงกาวไปเส้นหนึ่งนะ ส่วน สมมติปลายหัวของมันเนี่ย มันจะมีสายมันจะมี ขดลวดสอง สองชุดใช่ไหมครับ ขดลวดสองชุดเนี่ยจะมีปลาย ปลายฝั่งที่เป็นไฟเข้ามาผม อธิบายแล้วผมก็จะเริ่มมึนงงแล้วนะ อีกปลายหนึ่งก็จะไปลงกาวที่ตัวทุ่น automatic ไดสตาร์ทนะครับ อีกปลายหนึ่งก็จะไปลงที่ทุ่นเอ่อลงไปที่ แปลงถ่านนะฮะ <laughs> คือเข้าใจว่าเวลา บิดสตาร์ทปุ๊บพอเราคืนมาปุ๊บเนี่ย วิธีการที่เขาทำมาเงี้ยก็คือเวลาเราบิดสตาร์ทแล้วคืนมามันจะไม่มีการค้างของไดสตาร์ทนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่ามันมีขดลวดอยู่สองชุดนะครับ ชุด มันต้องเขียนเขียนวงจรให้ดูเนาะอธิบาย เพื่อนๆอาจจะงงนิดนึงครับผมพยายามเรียบเรียง ประสบการณ์ผมแล้วก็คำพูดออกมาให้เพื่อนๆได้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะฮะความเข้าใจ มันจะได้ มองภาพออกอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้าฟังแล้วมัน เข้าใจลำบากก็ เขียน ความคิดเห็นไว้ใต้คลิปนะฮะ ผมก็จะเข้ามาอธิบายให้อีกทีนะฮะหลังจากที่เราประกอบไดสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ มีการ test อะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็เอาไดสตาร์ทเข้าไปใส่ในเครื่องยนต์ ลิ้นเริ่มพันแล้ว ข้อสำคัญหรือข้อควรระวังอ่า ถ้าข้อควรระวังไม่พูดเดี๋ยวจะ จะจะมีปัญหาอีก หลักไฟที่เข้านะครับเป็นไฟเมนใหญ่เลยนะก็คือไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะเวลาใส่ ต้องใส่ให้เข้าล็อกนะเพราะว่าตูดของ Automatic ไดสตาร์ทเนี่ยเป็นไฟเบอร์นะครับเป็นไฟเบอร์เป็นแมกกาไลท์โทษทีเป็นแมกกาไลท์นะถ้าใส่ไม่เข้าล็อกมันในเวลาขันเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายก็คือมันแตกมันหักได้นะอันนี้สำคัญ นะครับแล้วก็อย่าลืมเสียบสาย Automatic ไดสตาร์ทก็คือสายสตาร์ทนะมันจะมีสาย เสียบเข้าไปนะครับมันจะล็อกไว้นะครับหลังจากนั้นก็จะทำการสตาร์ทเพื่อจะ test ทดสอบว่าที่เราเปลี่ยนไปใช้งานได้ไหม หลังจากที่เราเปลี่ยนถ่านไดสตาร์ทของ เอ ซี วี สามสิบ เสร็จนะครับเราก็ตรวจดูความเรียบร้อยนะครับตอนเวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยเราดูว่ามีไฟแลบออกไปตรง ช่องของแปลงถ่านหรือว่าตัวฝาหลังของตัวไดสตาร์ทหรือเปล่าหรือว่ารวมทั้งตัว automatic ไดสตาร์ทนะครับเพราะไฟแลบเนี่ยมันจะจะทำความเสียหายเวลา พวกน้ำมันเบนซินมันรั่วหรือว่าพวก แก๊ส แอล พี จี นะมันรั่วนะเพราะว่ารถบางคัน อาจจะใช้เชื้อเพลิงร่วมนะครับระหว่างน้ำมันกับ แก๊ส แอล พี จี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะทำตามนะก็ ต้องเตรียมเครื่องมือ ตามที่ผมบอกไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆประกอบไปนะครับ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปในรถเราก็เทสอยู่ข้างนอกรถให้ เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะ นำเข้าไปใส่ในรถนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังที่จะทำรถด้วยตัวเองนะครับ รถ ที่เป็นแบบก็คือ เอ ซี วี สามสิบ นะครับ ถ้ารถรุ่นอื่นๆมันก็จะหลักการคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนถ่านของไดสตาร์ทเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนิดหนึ่งครับสำหรับรถ ที่ไม่ใช่ เปลี่ยนสองถ่านเลยนะฮะรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสองถ่านออกไปเลยนะครับรถรุ่นเก่าเขาจะต้องมีการบัดกรีนะครับยังไงก็ขอบคุณในการรับชมนะครับเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม